เอาละครับ ก็อยู่กับผม Idiot TV ครับผม วันนี้ก็มี replay หนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เป็น replay ที่ทำให้ผมคิดว่าเฮียชนะแบบนี้ก็ได้เหรอ คือเกมนั้นผมต้องยอมรับเลยว่าแบบผมเล่นไม่ดีเลยครับ เล่นแบบไม่ดีแบบตัวผมเองเล่นไม่ดีแบบไม่ดีเฮี้ยๆอะไรคือแบบ เล่นไม่ดีมากอะสภาพในการนั้นคือไม่แน่ใจว่าน่าจะผม save replay ไว้หลายวันแล้วนะวันนั้นน่าจะง่วงมากแล้วก็มาเล่นแล้วคือแบบเกมนั้นแม่งไม่น่าชนะเลยครับ แต่ว่ามันก็มีจุดหนึ่งที่แบบไอ้เหี้ยชนะแบบนี้ก็ได้เหรอนะก็เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเกมมันอาจจะล็อกผลให้เราว่าแบบเกมนี้แบบชนะก็ชนะแน่นอนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองไปดู replay นี้กัน มาครับผมก็ replay นี้เจอกับชาวต่างชาตินะ ฝั่งผมก็เป็นฟูจิมะโอดะแว่นแตกฝั่งนู้นเป็นลุคาวาซากุ แล้วก็ฮัสเซนะครับเดี๋ยวมาดูกัน gameplay ช่วงแรกๆก็จะแบบธรรมดานิดนึง ไม่ค่อยมีอะไรน่าหวือหวาเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวมันจะมีจุดจุด peak อยู่จุดหนึ่งที่แบบเฮียมาเริ่ม jump ball นะซากุน่าจะได้ครับผม ไม่น่าพลาดเรียบร้อยซากุได้นะ มาฝากมาลุคาว่าใช้ท่าเตี้ยตะแมะแขะเข้าไป มาครับผมฟูจิมะได้ทาเซล้มให้ลูกที่สวยมากนะ แล้วก็เปิดสามคะแนนแรกไปก่อนครับสำหรับเคนจิฟูจิมะนะ ขึ้นนำเลย พลิกขึ้นนำเลย ลูกนี้ก็เห็นไหมผมบอกแล้วผมเล่นไม่ดีเลยดูดิ โดดอะไรอย่างเอ๋อเลย แล้วลูกก็ว่าเรียบร้อยครับ ยิงลูก stack ลงไป ฟูจิมะส่งมาแว่นแตก ฝากกลับมาฟูจิมะอีกรอบหนึ่งลูกนี้ลงไหม โอ้โหครับผมเป็นไง หลายคนอาจจะคิดว่าเฮียยิงสามลงสองลูกติดจะเอาอะไรมาแพ้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู <laughs> รุคาว่าฝากมาฮาเซรุคาว่าอีกรอบนึง ตบได้ครับผมเก็บได้โดยโอดะ คือถ้าตบมาแบบนี้โอดะเก็บบอลได้แน่ๆอยู่แล้วครับผมแว่นมาส่งมาฟูจิมะอีกรอบนึง ลูกนี้ไม่โล่งครับผมไม่น่าลง เบี้ยวมาแต่ไกลครับ ยังเก็บ rebound ได้โดยโอดะ อีกรอบนึงฟูจิมะลงไหม ลูกนี้ไม่ลงครับผมหรือใช้ดวงไปกับสองลูกแรกหมดแล้ว แล้วก็ซากุแทรก rebound ได้เฉยเลย บอลมาลุคาว่าส่งมาฮาเซฝากมาลุคาว่าอีกรอบนึง โอ้โหลิงลูก stack อีกแล้วครับผมตีเสมอได้หกต่อหกฟูจิมะเข้ามาเล่นสองแต้มบ้างส่งมาโอดะกลับคืนฟูจิมะ <laughs> แว่นแตกบอกกูขอสกรีนเลยละกันละลูกนี้ hook มาครับไม่ลงนะ แต่ว่ายังเก็บ rebound ได้โดยโอดะมาใหม่ตั้งบอลที่ฟูจิมะโอดะ ยังไม่เล่นนะผม แล้วก็ยิงเขียวนะ โอ้โห เกือบไม่ลงนะ เมื่อกี้โดดกันหมดเลย ตัว rebound สามตัว แบบทรงมันเหมือนไม่ลงไง มาลุคาว่ามา dunk มาเก็บบอลได้ครับผมตบแบบนี้ให้โอดาเก็บได้นะ ฟูจิมะถอยยิงสามแต่ยังไม่ลงลูกนี้โอดาลองยิงดูครับติดรบกวน โอ้โห โดนดันออกไปครับทางแว่นแตกนะทำให้เก็บ rebound ไม่ได้
I don't rely on luck,
โหและลูกนี้
moron.
ทำได้ดีครับสำหรับลุคาว่าหลอกเสียเลย เห็นว่าเกมนี้เกมรับผมห่วยมากเกมรุกก็ห่วยนะคือแบบผมแบบ เล่นแย่มากเกมนี้ ส่งมาลูกนี้โอ้โหยิงง่ายไปหรือเปล่าครับโอดาโดนตบไปได้โดยฮาเซ แต่ลูกนี้ยังเอาคืนมาได้ครับผมโดยแว่นแตกฮานากาตะ ส่งมาฟูจิมะแล้วก็แว่นแตกยิงเข้าไปครับผมลูกนี้ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ฟูจิมะได้ร่างแสงเขียวแล้วนะ
I don't rely on luck,
โหลูกนี้คือแบบ
moron. Don't underestimate me.
เห็นไหมผมแบบ จำอะไรไม่ได้เลยนะที่เขาใช้ให้ดูแล้วรอบหนึ่งนะแต่ผมก็แบบหลงอะ ส่งมาฟูจิมะส่งมาโอดะครับผม ฟูจิมะขึ้นมายิงไหมไม่ยิง แล้วก็ลูกนี้ ส่งมาฟูจิมะอีกรอบหนึ่งยังไม่เล่นนะ แล้วก็ โอ้โหลูกนี้คือแบบ อ่ะลูกนี้ก็คือเอาจริงๆก็ทั้งคู่ครับผมทั้งผมทั้งฟูจิมะเลยคือแบบ ยังไงอะ โยนขี้ให้กันไปให้กันมาลูกนั้นคือมันต้องยิงแล้วช็อตคอมมันหมดแล้วนะแล้วเมื่อกี้นี้ก็ฟูจิมะก็โยนบอลครับแต่ว่า
I don't rely on luck.
tip in ได้โดยแว่นแตกนะลูกนี้ fade มารบกวนทันนะไม่หลงแล้วแต่ก็ตบไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าเก็บ rebound ไม่ได้ครับผมแล้วก็ฟูจิมะก็ ulti หมดไปนะจังหวะนี้คือแบบดูดิอะไรก็ไม่เป็นใจครับผม ulti ฟูจิมะก็หมด พอลูกนั้นปล่อยบอลฮะคนปล่อยบอลไม่ได้ เอาละครับมาแว่นแตก ulti เข้ามาเรียบร้อยไม่มีใครตบได้ ตอนนี้คือเกมก็ยังสูสีอยู่ครับ <laughs> ลูกนี้ก็ยิงเลยแล้วกันแสกหน้าขึ้น rebound ผมแต่โดน ultimate ไปได้นะแต่ว่าก็เมื่อกี้มีรอตบอยู่สองคนครับแต่ตบไม่โดน ตามบอลกันใหม่ครับผมยังได้เพนำอยู่ลูกนี้ยิงโล่งๆใครเห็นก็ว่าลงแต่ว่าไม่ลงครับไม่เป็นไร tip in ยังเข้าไปได้อยู่ครับผม ยังเก็บสกอร์นี้ไม่ได้ มาที่ลูคาว่า ฝากมาฮาเซครับผมไม่ลงแน่นอนลูกนี้แต่โหซากูเก็บไปได้ครับลูกนี้ แล้วก็ลูคาว่ายิงลูก stack ลงไหมลูกนี้ลงครับผม มาตั้งกันใหม่ยังได้เปรียบอยู่นะถือบอลนำด้วย มาที่ ฟูจิมะครับผมแล้วก็ ตั้งกันไปตั้งกันมาปล่อยช้าผมลูกนี้ไม่ลงโอ้โหเสีย rebound ครับผมเดี๋ยวมันมีช็อตหนึ่งที่ผมอย่างเอ๋อเลยตาเนี้ย ลูกนี้ยิงเข้าไปครับเขียวโล่งๆไม่รอดครับผมขึ้นนำแล้ว ตอนนี้เริ่มกลับมาเสียเปรียบแล้วนะเดี๋ยวมาดูช็อตเอ๋อผม หน้าช็อตนี้ หรือเปล่า เนี่ย ใช่ป่าวะ เนี่ยช็อตนี้แหละ เนี่ยดูดิ ผมถอยมาลึกถอยมาทำไมอ่ะ ผมลืมไว้ว่าตอนนั้นอ่ะ รู้เขาว่าแม่งแบบ มี skill ยิงสามอ่ะ ก็คือแบบไอ้เหี้ย พูดได้คำเดียวเลยครับ ตอนนั้นแบบไอ้เหี้ยเฮ้ยกูขอโทษว่ะ
Leave him to me.
ลูกนี้โชคดีมากนะที่ไม่โดนตบ คือปล่อยแบบนี้คือทำใจโดนตบไปแล้วอ่ะ แต่คือแบบไอ้เหี้ยลูกที่ผมโดนพลาดยิงสามนี่กูขอโทษว่ะ <laughs>
I don't rely on luck.
โอ้โห แล้วก็โดนลูคาว่ากอปไปครับลูกนี้
Don't underestimate me.
คือเกมนี้ฝั่งนู้นเขาเล่นเขาเล่นค่อนข้างดีกว่านะ คือแบบผมปล่อยบอลยากด้วยทีมผมตอนนี้กลายเป็นปล่อยบอลยาก
Wait and see.
เอาละครับ ตอนนี้ต้องเอาสามแต้มคืนมานะ ฟูจิมะก็พยายามจะทำ combo กับฮานากาตะ แต่ว่าไม่ได้แล้วครับ แล้วก็เรียบร้อยครับผม โอ้โห ไม่ลงเลยนะลูกนี้ อย่างซวยเป็นไง อะไรก็เป็นใจให้แพ้ <laughs> แล้วก็ใครเห็นก็ว่าแพ้แล้วฮะ ช็อตนี้ ฮาเซยิงเข้าไปครับ สแต็กมาไม่ลงนะ ลูกนี้ลง แล้วดู แล้วสามวิ สามวิครับ ใครเห็นก็ว่าแพ้บอลอยู่ที่ฟูจิมะ ฟูจิมะทำยังไง เดินมาถอยปาบอลนะผม เป็นไง ลง <laughs> ไอ้เหี้ยลงเฉยลูกนี้ แต่อาจก็มีความเป็นไปได้ที่ว่ามันยิงเขียวไม่ลงสองลูกนะ แต่ว่าแบบบางทีเป็นพวกจินมิสอิปาลงยังยากเลย แต่เป็นฟูจิมะปาลงเฉยเลย แล้วก็เข้าสู่ช่วง overtime ครับผม ฟูจิมะมี ultimate แสงเขียวอยู่ ไม่แน่ใจเอาหมดไปอีกแล้วครับ คือตานี้ฟูจิมะ advance แบบ advance แบบกูไม่ได้ทำเหี้ยเลยสัตว์ใช้ ulti สองรอบแต่ว่า ulti ไม่ระเบิดสักรอบนะ แล้วก็แวนแตกมาลูกนี้ตบไม่โดนนะผม ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะ ลูกนี้ก็
We're going to win.
ลูคาว่ายิงลงอีกแล้วครับ คือตานี้เห็นไหมผมเล่นแบบเล่นอย่างห่วย ทุกคนมันมีฟอร์มที่แย่นะ แต่ตอนนี้ผมแย่จัดเลยอะแย่แบบไอ้เหี้ยเอ้ย ชนะได้ไงวะ ส่งมาโอดะ จะสังเกตตอนนี้ผมเล่นได้ไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่า ลูกนี้ยิงมาไม่ลงนะ เก็บได้โดยโอดะ เพราะว่าฮาเซมปิดผมนะ เขาแบบ เขาตบถึงอะ แยกมาลูกนี้สวยมากเลยนะ คือฝั่งนู้นอาจจะ อาจจะกดดันหรือเปล่านะ มาปิดฟูจิมะสามคนเลยเมื่อกี้เห็นนะผมแยกสองคนเลยเห็นปะ คือฟูจิมะเลือกส่งให้ใครก็ได้เลยเมื่อกี้นี้ ลูกนี้ลงเปล่าไม่ลงครับผม แล้วลูกนี้เก็บ rebound ได้ครับโดยโอดะ จะถ่วงเวลาหรือเปล่านะ เพราะตอนนี้เหมือนแบบอยากชนะกันจัดๆแล้ว คือก็ไม่อยากเล่น overtime ต่อนะครับ ถ้าเอาตรงๆอ่ะ ฟูจิมะมี ulti รอบที่สามแล้วนะ ส่งมาฟูจิมะครับ ลูกนี้เอา shot clock จนหมดนะ แล้วก็ยิงปิดไปแต่โดนมาตาสกรี ก็จบไปครับเกมนี้เดี๋ยวไปดู สกอร์ท้ายเกมกันนะ ก็ลูคาว่ายี่สิบเอ็ดแต้ม <laughs> เคียเล่นยังไงลูคาว่ายี่สิบเอ็ดแต้ม ก็คือดูดิ rebound ก็แพ้ rebound สอง rebound สองหนึ่งนะ แต่ฝั่งนู้นก็ rebound ได้เจ็ดเท่ากัน บล็อกผมก็บล็อกไม่ได้เลย ยังดีที่ rebound ได้สี่ลูกนะ แต่ว่าเกมนี้ก็เหมือนแบบอย่างที่บอกเฮียเกมอยากให้ชนะ อยากให้ชนะก็ชนะละกันตามนั้นนะ เพื่อนแบกไป ยังไงก็ คลิปนี้ก็พอเท่านี้ครับ ฝากกด subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย